สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Man Project วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เขียนระบบงานแบบง่ายๆ แบบมีตัวแปรนะครับ งานเป็นแบบ เก็บจำนวนนะครับ ก็คือเราสามารถ เก็บงานไว้ได้หลายชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างเช่นแบบ งานเก็บกล่องนะครับ ยกตัวอย่างแบบเก็บกล่อง งานที่เราเคยเห็นกันก็คือ ขี่รถไปรับของแล้วก็ไปขายใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็คือผมจะทำเป็นแบบว่า เราสามารถเก็บกล่องไว้ได้หลายหลายอัน อย่างสมมติว่าเรากำหนดให้ กล่องเต็ม10อัน พอครบ10อัน เราก็จะไม่สามารถเก็บกล่องได้อีก เราก็ต้องเอาไปขายก่อนครับ สคริปต์ที่จะมาใช้สอนวันนี้เป็นสคริปต์ของ TXT นะครับ จะได้ง่ายต่อการ เข้าใจ นะครับ เปิด สคริปต์มาทิ้งไว้งั้นเราก็เข้าไปใน เซิร์ฟก่อนครับ เพื่อไปเซฟพิกัด เราต้องไปเซฟพิกัดก่อนว่าเราจะให้จุดงานเนี่ยอยู่ตรงไหน เราสามารถเอาไปประยุกต์ดัดแปลง ใช้ได้หลายระบบนะครับ บางทีเราอาจจะ บางทีคนที่ดูคลิปผมเนี่ย ผมสอนแบบนี้ไปแล้ว บางคนอาจจะไปประยุกต์ทำเป็นงาน กัญชา งาน อย่างอื่นต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยได้ งานเก็บขวด งาน กัญชา งานเนื้อ งานอะไรเนี่ยครับ เราสามารถประยุกต์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ตัว TXT คลิปที่ผมสอนทำโชว์เงินแดงไปนั่นแหละ ผมจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ฝั่งนี้ผมจะเซฟพิกัดเป็น ฝั่งที่เราต้องมาเก็บกล่อง เซฟเก็บกล่อง เอาง่ายๆ จะได้รวดเร็วด้วย ฝั่งนี้ผมจะเอาเป็นขายนะครับ ขายกล่องนะครับ โอเค ได้พิกัดสองพิกัดแล้วเราก็ ออกเกมนะครับ เซิร์ฟอะไรเรียบร้อย นะครับเราก็ไปเปิด พิกัดมา ดูใน My Document GTA San Andreas User File ครับ SAMP Save Position เราก็จะได้มาครับเก็บกล่องครับ ขายกล่อง เราก็มาที่สคริปต์เลยครับ อันแรกครับ เราไปที่ on game mode ก่อน on game mode นะครับ On game mode in นะครับ ให้เรามาสร้างข้อความให้มันโชว์นะครับ ผมขอก๊อปตัวนี้มาแล้วกันนะครับ เป็น2ตัวนะครับ อันนี้ผมจะเป็นเก็บกล่องนะครับ เก็บกล่อง นี่จะเป็นเก็บกล่อง ทีนี้ เราให้มันกดเป็นอะไรครับเป็น สมมติว่า ครับเก็บกล่องมาก่อนแล้วกันเนาะ ครับเก็บกล่องไปครับอันนี้เป็นขาย กล่อง แล้วก็ทับขายกล่อง แล้วก็เอาพิกัดที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับมาใส่นะครับเก็บกล่องนะครับแล้วก็เอาแค่ x y z นะครับหันหน้าไม่เอานะครับเอาแค่ x y z นะครับ เนี่ยกรอบมาแล้วเราก็มาวางไว้ที่เก็บกล่องครับ แล้วเราก็ x y z นะครับ ของขายกล่อง นี้นะครับ แล้วคือตอนนี้ เรา compile ก็คือผ่าน แต่มันก็จะไปโชว์ในเซิร์ฟนะครับแต่เราก็ยังไม่สามารถเก็บกล่องได้เพราะยังไม่มีคำสั่งนะครับ อันนี้เรามาทำคำสั่ง เก็บกล่องก่อนนะครับ ให้ไปที่ on player command text นะครับ อันนี้นะ ก๊อปมาเลยครับ ก๊อปมาเลย ผมขอก๊อปแล้วกันเนาะจะได้ไวให้เราเปลี่ยนคำสั่งเป็นเก็บกล่องนะ เก็บกล่องนะครับ อันนี้เรา ลบออกไปครับ นี้เก็บกล่อง เราก็ต้องทำเป็นว่า เดี๋ยวผมลบไปเลยเดี๋ยวได้ก็จะได้ ก็เราก็ตั้งมาถ้านะครับ if นะครับ player to point นะครับ 2.0 ครับ player id ก็เอาพิกัดเก็บกล่องมาใส่ครับ x y z นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวเช็คว่า พอเราทับเก็บกล่องเนี่ยเราก็จะเช็คมาว่าผู้เล่นเชื่อมต่อหรือเปล่าครับถ้าเชื่อมต่อแล้วมันก็จะเช็คมาอีกว่า ถ้าผู้เล่น อยู่ในพิกัดเนี้ยครับอยู่ในพิกัด x y z ในระยะ 2.0 นะครับ เราก็ให้ทำเป็นอะไร ให้ทำเป็นอะไร ครับ นี้ เราให้ทำกล่องใช่ไหมครับ อ่ะเราก็ต้อง player info ก่อน เป็น player id นะครับ นี่ก็เป็น p box นะครับ บวกเท่ากับ1นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ เราใช้คำสั่งเก็บกล่อง นี้แล้วอยู่ในกัดนี้นะครับ กล่องเราก็จะบวกทีละ1นะครับ แต่ เราก็มาทำให้มันเตือนนะครับว่า คุณได้เก็บกล่องแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ E T message messenger player ID ครับ-1ก็คือสีขาวนะครับ ผมถนัด-1คุณ ได้กล่องง่ายๆแล้วกันคุณได้กล่อง บวก1ครับ เนี้ยพอทุกครั้งที่เวลาเรา กดมาปุ๊บเราก็จะได้บวก1อันนี้ก็จะเตือนเรานะครับแล้วเราก็มาสร้างอีกว่า ถ้า else แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ มา ต่อกันนะครับนี้ เราก็เช็ค เราก็เอาก๊อปตัวนี้มา เลยครับ เราก็เช็คเลยนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะ ต่อกันหน่อย นี่เราก็เปลี่ยน เป็น คุณไม่ ได้ อยู่ คุณไม่ได้อยู่ ที่เก็บกล่อง ก็ใส่ return ให้เขาหน่อย โอเคนี่ครับประมาณนี้ ลอง compile ดู โอเค error แน่นอนครับว่าเรามันถามหาตัวแปร pbox นะครับ pbox นะ เราก็ขึ้นไปครับ ไปข้างบนเลย มาตรงนี้ครับ enum ครับ ตรง enum player p info นะครับเราก็มาเพิ่มเป็น pbox ตรงนี้นะครับ มาเพิ่มตรงนี้เสร็จแล้วครับเราก็ลงมาอีก นะครับมาที่ player ครับ register นะครับ on player register ก็คือตัวนี้ครับ on player register เราก็ก๊อปแบบเข้ามาครับ ก๊อปแบบเข้ามาวางแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อของเราครับ ชื่อตัวแปรของเรา box นะครับ นี่ก็เป็น p box ต่อไปครับ ไปวางไว้ใน on player update ด้วยนะครับ on player update วางไป แล้วก็มา player login นะครับ on player login เราก็ก๊อปต้นแบบเขามาเลยนะครับ แล้วก็วางไป แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมครับเป็นบล็อกครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้เป็น e box ครับนะ ลอง compile ดูครับ ผ่านแล้วครับ คือ ทีเนี้ยเรามีตัวแปรบล็อกแล้ว มีคำสั่งเก็บกล่องแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ก๊อปมาเลยครับ เพื่อความไว เราก๊อปมาเลยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนคำสั่งตรงนี้เป็นขายกล่อง ครับ เป็นขายกล่อง เราก็เอาพิกัดขายกล่องครับมาใส่แทนนะครับ x y z นะครับ เราก็เอาพิกัดกล่องมาใส่แทนตัวนี้นะครับ ตรงนี้ จากบวกนะครับ จากบวกเราลบครับ เปลี่ยนเป็นค่าลบนะครับ แล้วเขียนว่า คุณขายกล่อง พูดนะครับ คุณขายกล่อง -1นะครับ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันครับ คุณไม่ได้อยู่ที่ขายกล่องนะครับ ง่ายๆครับ เราได้ตัวแปรมาแล้ว เราก็จะทำอะไรง่ายขึ้นนี่ฮะ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ ง่ายๆหนึ่งงานแบบง่ายๆทีนี้ผมจะพาเข้าไปดูในเซิร์ฟ จะพาเข้าไปดูว่ามันเป็นแบบไหน เป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่า ส่วน มีน้องขอมาว่า ให้สอน จากเปลี่ยนคำสั่งเป็นการกดปุ่มแทน เดี๋ยวจะสอนไปในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสอนไปในคลิปนี้เลย ลองระบบที่เราเขียนขึ้นมากันสักครู่หนึ่ง โอเค นะครับ ไปตรงที่เราเซฟพิกัดไว้เลย นะครับ นี่ไง ครับเก็บกล่องครับ ครับเก็บกล่อง ได้คุณได้กล่องบวก1นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นล่ะ แล้วเราทับเก็บกล่อง เห็นไหมคุณไม่ได้อยู่ที่จุด เก็บกล่องนะครับ แล้วทีนี้ เรามีกล่องอยู่กล่องหนึ่งใช่ไหมครับ เรามาทับขายกล่องดู นะครับ ขายกล่อง-1ขายกล่อง-1ขายกล่อง-1เพราะเรายังไม่ได้ตั้ง นะครับว่า กล่องเนี่ย นะครับเรายังไม่ได้ตั้งว่า ถ้ากล่องน้อยกว่า1เนี่ย ก็คือให้ขึ้นเตือนว่าไม่มีกล่องนะครับ ผมจะทำเลย ถ้า player info player to point อยู่ในพิกัดนี้ เราก็ต้องเช็คมาว่า ถ้า นะครับ ถ้า ตัวนี้ มาเลยครับ ตัวนี้ น้อยกว่าเท่ากับ1นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ1ก็ให้มันเตือนไปว่า ให้เตือนเลย สถานีทำมัน คุณไม่มีกล่อง คุณไม่มีกล่อง แค่นี้เอง นะครับ เนี่ยแค่นี้เอง มันก็จะเช็คว่าถ้า player info player id p box น้อยกว่าเท่ากับ1ถ้าเกิดน้อยกว่าเท่ากับ1ก็คือคุณไม่มีกล่องก็คือไม่มีกล่องในการขาย ส่วน ตัวนี้นะครับ ทำเหมือนกันครับ สมมุตินะ ยกตัวอย่าง ขายเนี่ยเราทำเป็นให้มัน ห้ามน้อยกว่า1ถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่า เราเอาตัวแปรตัวนี้มาใส่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วเราเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นมากกว่า ผมจะทำเป็นมากกว่า3นะครับ คุณ แบกกล่องไม่ไหวอย่างนี้ดีกว่า แค่นี้ครับตอนนี้ส่วนเก็บกล่องเนี้ยที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็คือถ้าเกิด เรา ทับเก็บกล่องมากกว่า3ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นข้อความนี้เลยว่า คุณแบกกล่อง ไม่ไหวนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้กล่องเราก็จะสุดแค่3กล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน ไปลองดูกันเลย ไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้ครับงานที่มีตัวแปรแบบนี้ รอสักครู่รอสักครู่ โอเค เราลองมาทับ เก็บกล่องกันดู1 ครั้ง2 ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งที่4อ้าวทำไมมันถึงได้วะ ผมดูก่อนนะ อ๋อ มากกว่า3สิมันต้องมากกว่า3ต้องน้อยกว่า1ใช่ไหม มากกว่า3แล้วก็น้อยกว่า1เดี๋ยวลองใหม่อันนี้ขายไปก่อนแล้วกันเนาะ ขายกล่อง ทีเนี้ย คุณไม่มีกล่อง พอเราไม่มีกล่องมันก็จะขึ้นว่าคุณไม่มีกล่อง โอเค ได้อยู่ ลองใหม่อีกรอบ เสร็จอันนี้ผมก็จะไปสอนการ แต่เดี๋ยวผมจะทำไอ้ทับเก็บกล่องกับขายกล่องเนี่ยให้ไปกดปุ่มแทนการพิมพ์นะครับ ไม่ยาก โอเค มา เก็บกล่องกันหน่อยดีกว่า เก็บกล่อง1เก็บกล่อง2เก็บกล่อง3คุณแบกกล่องไม่ไหวครับเห็นไหมเราจะได้แค่3กล่องนะ แล้วเรามาขายดูว่าเราจะขายได้3กล่องไหม นะครับ ขายได้1 2 3 4เห็นไหม ก็คือเมื่อกี้เรามีกล่องค้างอยู่กล่องหนึ่ง ประมาณนี้ครับงาน ถ้าดูไม่ทันก็หยุดย้อนกลับไปดูแล้วกันเนาะต่อไปนี้ผมก็จะเป็นการ จะสอนอันนี้เลยแล้วกัน อะไรล่ะ จะสอนกดปุ่ม ผมจะทำเป็นแบบ ว่า เนี่ยทับเก็บกล่องกับขายกล่องเนี่ยผมจะทำเป็นกดปุ่มนะครับ ให้เราไปหา ตัวนี้ครับ key นะครับ on player key state change นะครับ ตัวนี้ นะครับในสคริปต์ถ้าใครไม่มีนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีนะเราต้องสร้างใหม่นะครับแต่บางสคริปต์ก็มีให้ นะครับอย่างเช่นสคริปต์ผมเนี่ย on player key นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผมเพิ่งสร้างนะ เอาง่ายๆนะครับ เราก็เช็ค ก่อนเลยเช็คให้ออนไลน์ก่อน เช็คให้ผู้เล่นออนไลน์ก่อน เราเช็คออนไลน์เสร็จเนี่ย เราขึ้นไปเอาคำสั่งข้างบนนะครับ เดี๋ยวผิดจุดขออภัย คือเราขึ้นไปบนสคริปต์นะครับ เราต้องไปเอาตัวนี้มาครับ define นะครับ ในตัวนี้นะ ถ้าเกิดสคริปต์ใครมีแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เอาตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ไปนะ จากนั้นนะครับ ให้เราก๊อปตัวนี้ไปครับ เราก๊อปในนี้ไปวางไว้ใน on player key state change นะครับ อันนี้ก็คือ key ไฟนะคือการกดต่อย การกดปุ่มยิง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะทำให้เป็นกด N นะครับ ผมจะทำให้เป็นกด N นะ เป็นกด N นะครับ ผมจะทำให้เป็นกด N ทีนี้กด N เราสร้างแบบนี้แล้วครับ คือตอนนี้เราได้ปุ่มกด N แล้วครับ ให้เรากลับไปที่ on player command text นะครับ นี่เลย เราก๊อปมาเลยครับ เดี๋ยวผมก๊อปมาหมดเลยนะ ที่เราเขียนไปกันเมื่อกี้ก๊อปมาหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เราคัดมาเลยครับ เราคัดมาเลยนะ เราไม่ต้องก๊อปเราคัดตัดมันออกมาแล้วเรามาวางไว้ในนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราต้องลบตัวไหนบ้างนะครับ ตัวเนี้ยลบครับ ตัวคำสั่งเราลบออกไป ตัวเช็คออนไลน์เราลบออกไปครับ เพราะว่าเราเช็คข้างบนอยู่แล้วนะครับ ที่เราต้องการที่เราต้องใช้ก็คือ ตัวนี้ครับ ตั้งแต่นี่เลยลงมาเลยครับ นี่เราใช้หมดนะ ตรงนี้ แต่ถ้านี่นะ ไอ้ตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่ในจุด เราไม่ได้อยู่ในพิกัดนี้นะครับ ถ้าเรากด N อย่างเงี้ย คือมันก็จะขึ้นโชว์นะครับ งั้นผมจะลบออกไปนะครับ ผมจะลบออกไปนะ ลบออกไปเลย โอเค มันก็จะได้หน้าตารูปร่าง มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะใช้แค่นี้นะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับ เราจะลบตัวนี้ด้วยนะครับ ลบออกไป ลบตัวนี้ครับ ลบออก ตัวนี้ลบออกครับ เราใช้เหมือนเดิมครับ แต่เราต้องเพิ่มให้คำสั่งให้เขานิดนึง ก็คือ else นะครับ หรือถ้าเราก็จัดบรรทัดใหม่ให้เขาหน่อยครับ ให้มันตรง ถ้าเกิดจัดบรรทัดไม่ตรงมันก็จะเตือนนะครับ มันก็จะเตือนนะ ถ้าจับมาทำให้ตรง อันนี้เหมือนกันครับ เราลบทิ้งออกไปเลยครับ เราลบได้เลยนะ นี้เราก็จัดให้มันตรง นี่ครับ เสร็จแล้วนะ กดปุ่ม N นะ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหม ง่ายมากนะ แล้วอย่าลืมครับ พอเราได้สร้างปุ่ม N ไปแล้ว ให้เราไปที่ on game mode ครับ ตรงนี้ครับ ให้เราเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นเขียนว่า key n แล้วกันเนาะ ง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ เอาเป็น key n เนาะ อันนี้ก็เป็น key n เหมือนกันครับ ไป เดี๋ยวผมจะลองเข้าพาไปดูในเซิร์ฟ ว่ามันกด N ได้หรือเปล่า นะครับ ง่ายครับ ง่ายไหมนะ เปลี่ยนคำสั่งเป็นปุ่มกดง่ายไหม ง่ายง่ายกว่าการเขียนระบบงานอีกนะ ผมว่าง่ายมากนะครับ เราก็แค่ตั้งปุ่มที่ต้องการให้ผู้เล่นเขากดว่าจะให้เขากดปุ่มไหนนะครับ แล้วก็เราก็เอาฟังก์ชันที่เราต้องการเนี่ยเข้าไปไว้ในปุ่มตัวนั้นแค่นั้นเองครับ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ เก็บกล่องกด key N นะครับแล้วผมจะกดปุ่ม N นะครับ เห็นไหมอันนี้คือผมกดปุ่ม N นะ แต่บางคนบอกว่าไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะทับเก็บกล่องนะครับจำคำสั่งเราได้ใช่ไหมคำสั่งเก็บกล่อง ผมลบคำสั่งนั้นออกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มีคำสั่งมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมกดปุ่ม N นะครับ กด N ครับ กด N ครับ แบกน้ำหนักไม่ไหวครับ รับได้4กล่องนะครับ ส่วนการขายนะครับ เหมือนกันครับ มาขายกล่องครับ กด N ครับ กด N กด N กด N เราไม่มีกล่องเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วครับว่า เราจะมาเปลี่ยนค่าเงินให้เขากล่องละเท่าไหร่แต่เวลามาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนใน on player key state change นะครับ เพราะว่าเราได้ตั้งให้เขาเป็นกดปุ่ม N ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่า ผมจะให้เขาขายได้เงินเป็น ได้เงินสักกล่องละ25 บาทแล้วกันเนาะ give player money เนาะ Give player money เนาะ player ID 25 ขายกล่องนะฮะรับเงิน พร้อมเงิน บวก25ประมาณนี้ give player money นี่คือให้ give player money เอ้า give player money เมื่อกี้ผมใส่ n เกินไปตัวนึง นี่ผมใส่ n เกินไปตัวนึงนะทีนี้ เข้าเซิร์ฟเลยครับทีนี้เราจะขายได้เงินละ เราจะได้กล่องละ25จะได้กล่องละ25แล้วทีนี้แต่สักครู่นะครับ มา เข้าเซิร์ฟกันเลย25 บาทต่อ1กล่อง 1 2 3 4เรากำหนดไว้4กล่อง แล้วดูเงินครับ เงินนะมุมขวามือนะ ขายไป1กล่องได้25 บาทเห็นไหมครับ ได้อีก25ได้อีก25ได้อีก25กล่องหมดแล้ว เห็นไหมครับ4กล่องร้อยครับ4กล่องร้อย ไม่ใช่ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ การสร้างงานแบบเก็บตัวแปร นะครับ หรือไม่เราก็เข้าไปดูในสคริปต์ไฟล์ของเราได้ครับในรายชื่อของเรานะ มันจะมีคำว่าบล็อกเพิ่มขึ้นมา เห็นไหม คือพวกนี้ก็เป็นค่าตัวแปรทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น password นะครับ level admin ยืนยันการสมัครเงิน งาน leader member rank team skin อะไรเงี้ย นะครับ อันนี้ก็โดนแบนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เงินเถื่อนเงินแดงบล็อกก็ที่เราสร้างตัวแปรไปเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับ ไม่เข้าใจยังไงหรือทำไวไปหรือมีเสียง รบกวนหรือว่าติดขัดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ค่อยๆศึกษากันไปครับค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนา ครับแค่พอทำได้ พอมีความรู้ก็เอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้สอนระบบอะไร อยากให้ทำตัวอย่างแบบไหนก็ ทักเข้ามาบอกกันครับ คุณที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจที่ดี